เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการนี้ทรงประเคนภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหารจำนวนสี่รูปและวัดระฆังโฆสิตารามจำนวนสี่รูปทั้งนี้ในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าวันละแปดรูปรับพระราชทานฉันเพลวันละแปดรูปและประโคมย่ำยามกำหนดหนึ่งร้อยวัน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจน้อยใหญ่ตั้งแต่เมื่อครั้งทรงพระเยาว์เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถ โดยทรงนำความรู้ที่ได้ทรงศึกษาจากหลากหลายแขนงมาปรับใช้ในการทรงงานด้านต่างๆโดยเฉพาะในยามที่ราษฎรทุกข์ยากเดือดร้อนจากภัยพิบัติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ได้เสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรอย่างทันท่วงทีเพื่อพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคตลอดจนพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยและหน่วยงานในพื้นที่ด้วยทรงดำรงตำแหน่งประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
แต่ว่าทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีท่านก็เป็นห่วงนะคะ ท่านก็ส่ง ของพระราชทานมาส่งจิตอาสามานะคะ มูลนิธิเพื่อนพึ่งพาก็ได้มีส่วนมาช่วยด้วย ในตอนนั้น ก็เป็นห่วงคนไทยทุกคนก็เป็นห่วง ประชาชนด้วยกันทั้งนั้น ทุกคนก็ช่วยกันบริจาคมาให้อะนะคะ แต่ที่มาเยี่ยมวันนี้มาช้าเพราะว่าตอนนั้นคิดว่าทุกคนในจังหวัดคงวุ่นวายกับความช่วยเหลือจะมารับเสด็จก็คงไม่สะดวกแต่ว่าที่มาตอนนี้ก็คือมาช่วยดูเรื่อง ฟื้นฟูซ่อมแซมสิ่งของแล้วก็มาให้ ค่าใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับการ พัฒนาอาชีพที่เสียหายไปนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยความรักและเป็นห่วงและก็ดีใจที่ได้เจอกันวันนี้หวังว่าสถานการณ์ทุกอย่างคงจะดีขึ้นเรื่อยๆและสิ่งใดที่สูญเสียไปก็คงจะ ได้คืนมาแล้วถ้าเรามีส่วนช่วยอะไรกันได้ก็ จะช่วยนะคะ
นอกจากการเสด็จไปพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่แล้ว สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ยังเสด็จไปทรงติดตามการดำเนินโครงการที่มูลนิธิจัดทำขึ้น เพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของผู้ประสบภัย ด้านการเฝ้าระวังก่อนเกิดภัยพิบัติ เสด็จไปทรงเปิดสถานีโทรมาตรอัตโนมัติซึ่งมีส่วนสำคัญที่จะช่วยแจ้งเตือน ป้องกันการเกิดอุทกภัย และช่วยลดความสูญเสีย มีการจัดตั้งเครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนเพื่อนพึ่งพา โดยอบรมชุมชนในพื้นที่เสี่ยงจำนวน สิบเก้า ชุมชน ครอบคลุมทั่วประเทศ เพื่อให้ชุมชนสามารถใช้เทคโนโลยีในการเตือนภัยก่อนเกิดภัยพิบัติ และช่วยเหลือดูแลคนในชุมชน จนเกิดเป็นการเฝ้าระวังภัยพิบัติอย่างยั่งยืน ด้านการบรรเทาทุกข์ระหว่างเกิดภัยพิบัติ โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย บรรจุถุงยังชีพพระราชทาน พร้อมกับจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเคลื่อนที่ เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ แจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัย นอกจากนี้ยังส่งให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูหลังเกิดภัยพิบัติ โดยให้จัดทำโครงการฟื้นฟูชุมชน บรรเทาทุกข์ บำรุงสุขให้ยั่งยืนซึ่งมูลนิธิร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ทำความสะอาดและซ่อมแซมที่อยู่อาศัยที่ได้รับความเสียหาย ทั้งยังฟื้นฟูแหล่งน้ำสู่การทำเกษตรพอเพียง เพื่อให้ชุมชนสามารถวางแผนบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนสนับสนุนการปลูกแบบวนเกษตรตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ ด้านการฟื้นฟูอาชีพให้กับชุมชนผู้ประสบภัยได้นำผลิตภัณฑ์ชุมชนมาจำหน่ายในร้านพึ่งพาและร่วมกับสถาบันการศึกษาในพื้นที่ อบรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และการทำการตลาดแบบองค์รวม ซึ่งจะช่วยให้ชุมชนมีช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้น ช่วยสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง ในสถานการณ์อุทกภัยซึ่งเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้บ้านเรือนราษฎรและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่อย่างทันท่วงที ส่วนมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้มูลนิธิได้สนับสนุนงานด้านต่างๆทั้งการให้ความช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่ภัยพิบัติตลอดจนมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นกับมีแผนฟื้นฟูภายหลังน้ำลด สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะจนทรงเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นเป็นประจักษ์ว่าทรงมีพระปณิธานแน่วแน่ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดการทรงงานด้านต่างๆเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความปลอดภัยในชีวิตตลอดจนมีรายได้และอาชีพที่มั่นคงสมดั่งที่ทรงเป็นเจ้าฟ้าของแผ่นดินอย่างแท้จริง
เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารณีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ เจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ท่าวาสุกรีผู้แทนพระองค์ได้ปล่อยโคซึ่งกรมปศุสัตว์ถวายจำนวนหนึ่งคู่โดยจะนำไปมอบให้แก่นายเนียมพระเกศเกษตรกรตำบลโคกเจริญอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีเพื่อเลี้ยงไว้ใช้ประโยชน์ทางการเกษตรและเพิ่มผลผลิตตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริจากนั้นปล่อยนกเขาชวาซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชถวายจำนวน สี่สิบแปด ตัวเพื่อช่วยเพิ่มประชากรนกเขาชวาในระบบนิเวศและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำซึ่งกรมประมงถวายพันธุ์ปลาไทยจำนวน เก้า ชนิดได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สุกปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาโพงปลาเทพาและปลาชะโอนรวม สี่แสนเก้าหมื่น ตัวซึ่งเป็นพันธุ์ปลาไทยที่มีถิ่นอาศัยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วยเพิ่มปริมาณและเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ปลาไทยสนองพระราชสวนีในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านต่างๆอาทิด้านสาธารณกุศลด้านกฎหมายทรงก่อตั้งกองทุนและโครงการต่างๆโดยเฉพาะโครงการกำลังใจในพระดำริที่มีพระดำริให้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ภายหลังจากเสด็จไปทรงเยี่ยมเรือนจำเป็นครั้งแรกณทัณฑสถานหญิงกลางเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งทอดพระเนตรเห็นช่องว่างของการดูแลผู้ต้องขังหญิงและเด็กติดผู้ต้องขังจึงพระราชทานแนวทางและดำเนินงานในการช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่ผู้ต้องขังหญิงจนเป็นแนวทางที่ได้รับการยอมรับมาจนถึงปัจจุบัน
เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้พันเอกหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคารามและวัดสุทัศน์เทพวรารามทั้งนี้นับตั้งแต่วันสวรรคตวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวาระครบเจ็ดวัน สิบห้าวัน ห้าสิบวัน และหนึ่งร้อยวันถวายพระบรมศพแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาที่ทรงยึดมั่นเป็นหลักธรรมอันสำคัญ อันหนึ่งช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพในการพระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพรับพระราชทานฉันเพลซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสจำนวนสี่รูปและวัดสระเกศจำนวนสี่รูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าวันละแปดรูปรับพระราชทานฉันเพลวันละแปดรูปและประโคมย่ำยามกำหนดหนึ่งร้อยวัน เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพสำหรับพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพในวาระสำคัญประกอบด้วยทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวารเจ็ดวันวันที่ สิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวารสิบห้าวันวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวาน ห้าสิบ วัน วันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวาน หนึ่งร้อย วัน วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นอกจากนี้ตลอดทั้งวันยังมีคณะบุคคลและประชาชนจากจังหวัดต่างๆ เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพอาทิ จังหวัดขอนแก่น จันทบุรี ฉะเชิงเทรา นครพนม ลำพูน สุรินทร์ และสุราษฎร์ธานี โดยมีเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆ และจิตอาสาร่วมกันอำนวยความสะดวก เช่นการเดินทางอาหารและเครื่องดื่ม การยืมคืนเครื่องแต่งกาย การรักษาพยาบาลและความปลอดภัยนับตั้งแต่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคมนี้ มีประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพแล้วกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน คน ซึ่งเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ทั้งนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เนื่องจากมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ปัญญาสมวาน ห้าสิบ วันถวายพระบรมศพ
ที่ห้องโสมกิติยาภา สำนักงานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์พิเศษสุรเกียรติเสถียรไทย รองประธานกรรมการที่ปรึกษา ทำหน้าที่แทนประธานกรรมการมูลนิธิ เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะกรรมการผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มูลนิธิเข้าร่วมในพิธี มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เป็นองค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไร จัดตั้งตามพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา องค์ประธานกรรมการมูลนิธิ และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถ องค์นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพซึ่งดำเนินงานเข้าสู่ปีที่ สามสิบ โดยยึดมั่นในการสนับสนุนและเชื่อมโยงให้ภาครัฐ เอกชนและชุมชน ร่วมกันเกื้อหนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามทุกข์ยากจากอุทกภัย พร้อมร่วมกันระดมองค์ความรู้นวัตกรรม กำลังแรงกายทุนทรัพย์และจิตสาธารณะ เพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูอย่างครบวงจรและยั่งยืน